ครับในส่วนของพืชผักอะไรต่างๆนะครับ เราก็ไม่ได้เข้าใจ พืชผักแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นอกจากส่วนหนึ่งก็เขาว่าส่วนหนึ่งก็เราก็ดูจากอาการของพืชนะครับ เพราะพืชไม่ได้มีปากเหมือนเมียน้อยของเรานะครับ ก็จะเรียกร้องสารอาหาร อะไรต่างๆได้นะครับ ที่สามารถเห็นได้ชัดเจนคือการดูจากอาการ ทางใบนะครับ ถ้ามีปัญหาก็จะ สีใบหรือว่าต้นก็จะแสดงอาการให้เราเห็นนะครับ ว่าขาดธาตุอาหารอะไรบางอย่าง ซึ่งเราก็ไม่ได้เข้าใจแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้จบทางด้านการเกษตรหรือว่ามี มีนักวิชาการอะไรต่างๆมาให้คำแนะนำในการทำการเกษตร กับเรานะครับ ในการเตรียมธาตุอาหารก็ควรจะ เตรียมไว้ให้สำหรับพืชนะครับ เพราะว่าพืชหากินทางรากแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยก็ควรจะมีนะครับ ก็คล้ายกับเงินนะครับ มีกับไม่มีสิ่งที่ดีก็ควรจะมีไว้นะครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่าพืชนะครับ ว่าต้องการธาตุอาหาร อะไรช่วงไหนก็อาจจะรู้คร่าวๆนะฮะ อย่างที่ดีก็ควรจะเพิ่มอินทรีย์วัตถุ ให้ปริมาณที่พอดีนะฮะ ซึ่งอิสราเอลเขาก็จะใช้ อินทรีย์เคมีร่วมด้วยนะฮะ ส่วนนี้ก็จะใช้อินทรีย์วัตถุร่วมด้วยในการ ครับในการทำการเกษตร สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับไร่อนาคตมอสครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเดินชมสวนการจัดการสวนกลางแจ้งนะครับ มาเดินชมสวนมะเขือดำนะครับ ที่เขา นิยมปลูกแพร่หลายก็จะเป็นมะเขือดำลูกประมาณนี้นะครับ ว่าเขาปลูกเขาจัดการสวนกลางแจ้งกันยังไงนะครับ ที่ผมได้มีโอกาสมาทำงาน นะครับ ก็จะมาแชร์องค์ความรู้นะครับ ที่ผมได้เห็นให้เพื่อนได้ฟังนะครับ เพื่อเป็นจุดดีๆมุมมองเล็กๆของการเปลี่ยนแปลงในการทำการเกษตรนะครับ เพื่อให้เพื่อนได้นำไปประยุกต์ปรับใช้ใน ไร่ในนาและสวนนะครับ เพื่อ เป็นจุดดีๆมุมมองเล็กๆของการของเขาก็จะใช้ปุ๋ยเคมีร่วมร่วมด้วยนะฮะ ซึ่งปุ๋ยเคมีนะครับ ข้อดีคือเร่งการเจริญเติบโตปลดปล่อยธาตุอาหารเร็วนะฮะ ละลายน้ำได้นะฮะ ก็จะมีสารอาหาร เร่งในการเจริญเติบโตนะครับ ประกอบกับมีอินทรีย์วัตถุ ในการเตรียมดินนะครับ ทำให้พืช ได้รับธาตุอาหาร ก็อาจจะ เนื่องด้วยเราไม่ใช่พืชเราเข้าไปในพืชไม่ได้นะ ก็จะอาจจะครบนะครับ ครบในระดับหนึ่งคือ พืชก็แสดงออกโดยการออกลูกหรือว่า ไม่ป่วยหรือว่าไม่โทรมนั่นเองนะครับ เราสังเกตได้จากอาการของพืชนั่นเองนะฮะ การให้ปุ๋ย ให้น้ำของเขาก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็จะมีเนื่องด้วยอิสราเอล เขาส่งน้ำผ่านท่อน้ำฝังดินก็จะ ต่อ น้ำเข้า ในพื้นที่ที่ทำการเกษตร ซึ่งตอนนี้เขาก็ปิดไว้นะฮะก็จะอธิบายให้เพื่อนได้ฟังคร่าวๆนะฮะ ก็จะมีวาล์ว วาล์วเพื่อปิดกั้นนะครับน้ำแรงดันน้ำนะฮะก็จะ เปิดเข้า น้ำเข้าไปในเมื่อน้ำถูกปิดกั้นก็จะเข้าไปในถังปุ๋ยนะฮะก็จะใส่ปุ๋ยไว้ในถังนะฮะพอน้ำเต็มถัง ก็จะดัน ดันเข้านะครับเข้ามาในโซนพื้นที่สวนนะครับ ก็ในพื้นที่นี้ไม่มีไม่มีไฟฟ้านะก็จะใช้ประมาณนี้นะฮะ บ้านเราก็จะอาจจะใช้ ง่ายกว่านี้นะฮะก็จะมีเห็นขายอยู่ครับ ซึ่งสูตร ในพืชที่กินผลนะครับช่วงนี้เขาก็จะใช้สูตรเสมอ ยี่สิบ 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 ก็จะอาจจะเยอะกว่าบ้านเรา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ที่นี่ก็จะน่าจะใช้ประมาณหก น่าจะใช้สอบนี้ประมาณยี่สิบห้ากิโล เพื่อนๆสังเกตเนาะน่าจะใช้ประมาณ หกถึงแปด กิโลได้นะครับ ต่อการ ให้หนึ่งครั้งเพราะว่าเขาให้แทบจะ ทุกอาทิตย์นะครับ ให้ปุ๋ยแทบจะทุกอาทิตย์เพราะว่า ปุ๋ยเคมีมันเร่งการเจริญเติบโตปลดปล่อยธาตุอาหารเร็วละลายน้ำได้มันก็ เสื่อมประสิทธิภาพเร็วเหมือนกันนะครับก็น่าจะ ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันมันก็จะเสื่อมประสิทธิภาพนะฮะ ถ้าประกอบกับการมีปัจจัยภายนอกอะไรต่างๆมาเสริมอีกมันยิ่งก็จะทำให้มันเสื่อมลงเร็วนะครับ ถ้าเรา ไม่ให้ มันพืชไม่ได้มี มีขาเหมือนสัตว์นะครับไปเดินไปกินหาอาหารได้นะครับถ้าเราไม่เตรียมให้ พืชก็จะอาจจะชะงักการเจริญเติบโตหมายถึงการ ที่มีผลผลิตน้อยลงนะฮะ ไม่ การลงทุน ลงแรง อะไรต่างๆก็อาจจะได้ไม่คุ้มทุนนะครับกับการลงทุนลงแรงที่ผมได้เห็นนะครับส่วนนี้ก็จะใช้ ขี้ไก่หรือว่าขี้แกะร่วมด้วยในการเพาะปลูกนะครับ ซึ่งข้อดีของอินทรีย์วัตถุก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ หนึ่งนะครับเมื่อแทรกตัวอยู่ในดินในปริมาณที่มากมายเพียงพอนะครับก็จะทำให้ดินโปร่งร่วนซุยนะครับ เมื่อดินไม่แน่นก็จะมีอากาศนะครับทำให้ดินมีอากาศสามารถดูดระบายน้ำดูดซับน้ำลงสู่ใต้ดินนะครับหรือว่าเป็นอาหารของ อาหารของจุลินทรีย์หรือว่าสัตว์ในในดินนะครับที่จะมาช่วย พรวนดินให้ดินโปร่งร่วนซุยนะครับหรือว่า มาช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารหลักทั้งธาตุอาหารเสริมให้กับ พืชนะครับ ทำให้ดิน เป็นกลางนะครับเนื่องจากการใช้ปุ๋ยเคมีก็จะมีผลเสียทำให้ดินเป็นกรดเป็นด่างนะครับหรือว่าในน้ำฝนก็อาจจะทำให้ดินเป็น เป็นกรดได้นะครับแต่ก็มี ข้อเสียอยู่เหมือนกันนะครับในการใช้อินทรีย์วัตถุหรือว่ามูลสัตว์อะไรต่างๆนะนะฮะ ในมูลสัตว์นะครับ ถ้าเราไม่ผ่านกระบวนการหมักเมื่อเรา ใช้นะครับรองก้นหลุม ก็จะใกล้ชิดกับรากพืชนะเพราะว่ามูลสัตว์มันก็ต้องผ่านกระบวนการหมักนะครับ มันก็จะเกิดความร้อน เมื่อเกิดความร้อนเมื่อใกล้ชิดกับรากพืชนะครับ ก็จะ อินทรีย์วัตถุมูลสัตว์ต่างมันก็จะดึงน้ำ ดึงไนโตรเจนนะครับ เพื่อมา ย่อยตัวสลายของมันเองนะครับทำให้รากพืชของเรามีปัญหาเมื่อ เจอกับน้ำน้ำฝนหรือว่าน้ำของเราให้ ให้เองนะครับ ก็จะทำให้เป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินนะครับ ทางเดินรากได้นะครับต้นเหลืองหรือว่าต้นโทรมได้นะครับ ใน มูลสัตว์ต่างๆ ก็จะ สังเกตว่าก็จะบางมูลบางชนิดก็จะมีกลิ่นเหม็นนะฮะก็จะทำให้อาจจะมี เชื้อโรคเชื้อราอะไรต่างๆนะครับ ติดมาด้วย ถ้าไม่ผ่านการหมักก็อาจจะมาแพร่ เชื้อขยายในพื้นที่ของเรานะครับ หรือว่ามี เมล็ด วัชพืช ที่ติดมาด้วยนะครับ ก็อาจจะมาเจริญงอกงามในพื้นที่ของเรา ใช้ลงสู่ในดินนะครับ เราใช้ก็จะทำให้ดิน ร้อนนะครับ ก็จะอาจจะเป็นที่วักฟักไข่ของ โรค แมลงศัตรูพืชก็ได้นะครับ เพราะว่า โรคแมลงแมลงบางชนิดก็จะ อาศัยอาศัยนะครับ ความร้อนในการฟักไข่นะครับ ก็จะเป็น ตู้ฟักไข่ของแมลงบางชนิดก็ได้นะครับ เมื่อพืชของเราเติบโต ในระดับหนึ่งก็อาจจะมากัดกินพืชผักของเราก็ได้นะครับ ใน ส่วนเราอาจจะสงสัยทำไม หนอนหรือว่าอะไรบางชนิดมันมาเร็วนะครับ เพราะว่าเราก็อาจจะเกิดจากปุ๋ยหมักของเรานะครับ ที่ ใส่ไว้ในดินนะครับ เพราะดินมีความร้อน อาจจะเป็นที่ฟักไข่ของแมลงได้นะครับ อย่างหนึ่งอย่างใดก็ควรจะใช้ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ ตามกรมวิชาการเกษตร ว่าในการใส่ปุ๋ยหมักก็ควรจะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ มากน้อยแค่ไหนก็จะ ดิน หนึ่งร้อยกิโลก็ควรจะมีปุ๋ยหมัก อย่างต่ำนะครับ ห้ากิโลนะครับ เป็นพวกมูลสัตว์หรือว่า พวก พืช อะไรต่างๆก็ได้นะครับ ที่เราหาได้ในพื้นที่ในชุมชนนะครับ ก็จะ ช่วยลดค่าใช้จ่าย ในการใช้ปุ๋ย อะไรต่างๆได้นะครับ